โอ้มีเรือด้วย นี่บ๊ายบาย โอ้โห ว้ายยกเยกยกเยกยกเยก
โบตัสถึงบ้านหรือยัง
ยกเยกยกเยกเลย
โบตัสถึงบ้าน
เฮ้ยป๊าป๊าแล้วนะจะรู้
โบตัสถึงบ้านยังอ่ะลูก
นี่ฝรั่งโบกมือให้ลูกด้วยเมื่อกี้ ใช่ไหม
นี่
นี่บูตัสคุ้นๆไหมบูตัส
ตัสอยู่ชั้นอะไร
นี่ นี่นี่ข้างหลัง ใช่ไหม คอนโดนี้ไหมบูตัส
อ๋อโบตัสยังนั่งรถ shuttle bus อยู่เลยลูก
อ๋อ
อ๋อ
โอ้เรือไปถึงนู้นแล้ว
อยู่แบบในใช่ไหม
โอ้เรือนี้ก็ผ่านคอนโดเจอแตมด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
โบตัสอยู่ชั้นอะไร
อืม
อ๋อ แล้วไปอยู่ที่อื่น อ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามลูก
อยู่ฝั่งวัด
อยู่ฝั่งวัด
<laughs> มาเที่ยวกัน
มาดูปลาริมน้ำ
มาดูปลากันนี่ปลาเยอะ
เรือมาอีกแล้ว
โอเคครับ
เฮ้ยเรือลำใหญ่มาอีกแล้วลูก โน่นเรือลำใหญ่มาอีกแล้ว โอ้รีบๆเลย
โอเคลูกแค่นี้แหละครับ
โอ้ย
นี่เรือโดยสารมั้งใช่ไหม
เดี๋ยวมาตั้งขอดู
เฮ้ยถ้ามีเรือโดยสารไปนั่งเล่นกันไหมลูก
เชอเดี๋ยวเรือมันจะโยนนะลูกเดี๋ยวตก
อ๋อไม่ใช่เรือโดยสารนะ เรือขนของว่ะ
รถเข้าอู่ลูก
โอเค